ปกติเวลา Star Rail เนี่ยเปิดมาวันใหม่จะมีคนทักข้อความมาจากบ้านบนซ้ายมือใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะตอบข้อความแล้วก็จะได้รับเพชรโดยที่ไม่ได้สนอะไรเลย แต่วันนี้คนที่ทักมาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ผมต้องมากดอัดคลิปนี้ เพราะผมอยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำเดี๋ยวเมื่อเช้าทักไปนิดๆนึงๆแล้วแต่ว่ายังไม่ยังทักไม่หมดยังสังเกตว่าแชทอื่นเนี่ยผมส่งข้อความไปคุยไปปุ๊บอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปอะไรใช่ไหมแต่ว่าคนที่ส่งมาใหม่เนี่ยไม่ระบุชื่อเนี่ย คนที่ส่งมาวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ผมต้องเก็บ ต้องอัดคลิปนี้ไว้เลย และแน่นอนคนที่ส่งมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับคนนี้แน่ๆ <laughs> ไฮ Pattun นี่ใครล่ะ ไม่ทันอะไรก็ลืมฉันอีกแล้วนะ ช่างเถอะยังไงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วช่วงนี้เธออยู่ที่รถไฟเป็นไงบ้างอ่ะ อืมสบายดีคิด <laughs> คิดถึงเธอนิดหน่อย คิดถึงอ่ะคิดถึงเธอนิดหน่อยน่ะ โอ้จริงปะเนี่ยไม่ อย่าเป็นเด็กดื้อสิโอ้จริงปะเนี่ย จริงสิจริงสิครับแม่ ไม่เชื่อเหรอ ฉันเชื่อสิ <laughs> ฉันเชื่อสิ ถึงเธอจะมองไม่เห็นแต่ตอนนี้ฉันดีใจมากเลยนะเป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วย ขอแค่เธออยู่กับพวกเขาฉันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องเป็นห่วงแล้ว เธอก็ต้องจำเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีนะโอเคไหม Pattun แม่เป็นห่วงระยะไกล ที่เห็นแชทแล้วรู้สึกแบบอบอุ่นใจมากอ่ะเออไม่ได้วันนี้ไม่ได้โม้นะเนี่ยผมนี่ผมตื่นเช้ามาตื่นเช้ามาวันที่สิบเอ็ดสิงหาเนี่ยและใกล้วันแม่แล้วด้วย <laughs> และใกล้วันแม่แล้วด้วย ขอแค่เธออยู่กับพวกเขาจะไม่มีเรื่องอะไรต้องเป็นห่วงแล้วเธอก็ต้องจำเรื่องเดียวโอเคไหม Pattun ไม่ต้อง อย่าเป็นเด็กดื้อรับทราบ รับทราบ ไอ ไปแล้วเหรอโอ้โห การส่งไม่มีไม่มีบัญชีผู้รับดีฮะส่งข้อความเสร็จปุ๊บลบบัญชีนี้ทิ้งส่งไปเสร็จปุ๊บสร้างบัญชีใหม่ลงทุนไปปะเดี๋ยวแม่ <laughs> ลงทุนไปเปล่า เออไม่เป็นไรแม่ ผมมีแม่เลี้ยงอยู่ตรงนี้โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรบ้างแค่ save ไปแหละ choice อื่นนี่ก็ไม่น่าจะได้ตอบนะแต่ choice ผมก็คือประมาณนี้โอเค ไปทำงานต่อดีกว่า